ขอสัญญาณ
Red team เคลื่อนที่
เคลื่อนที่
ขวาเคลียร์
ขวาเคลียร์เอ๊ะขวาเคลียร์ถูกแล้ว
ระวังมุมขวาเป็นหลัก
Blue team ไปต่อ
ขวาไกลเคลียร์ขวาไกลชาลีเออขวาไกล civilian กระจกหน้าเคลียร์
โลเคลื่อนที่
Blue team พร้อมลุยเลย
ไปตรงบันได
บูบูมี civilian ทางขวา
แล้วก็ stack ตรงบันไดไว้
ทราบแล้วเปลี่ยน
เซ็ต
Blue team ถึง squad lead แผนเดิมถูกไหม
Civilian เคลียร์ Red team กลับมา regroup เลยครับ Red team โอเค Red team พร้อม
Red team
เอ่อ
เคลียร์ชั้นนี้ก่อน
เคลียร์ชั้นล่างไอชั้นบนก่อนใช่ไหมพี่
ชั้นบนก่อนครับแล้วให้บูลงไปเคลียร์ชั้นที่สองไปครับบู move
รับทราบมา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 อีกสองคนข้างหลังมา
พบ civilian เอ้ไม่ใช่
ลง ลงสองแถว
ไม่ใช่ civilian suspect น่าสงสัยสองคน อีกคนหนึ่งอะสงสัยแต่อีกคนหนึ่งมีอาวุธเอ่อ no trap ห้องนี้เป็นห้องกว้างมีทางซ้ายขวาลึก suspect คนหนึ่งเดินไปทางซ้ายยอมจำนนแล้วแต่อีกคนหนึ่งอยู่หน้าประตูหน้าประตูทางซ้ายห่างประมาณห้าเมตรขึ้นไม่ไม่ไม่มันเดินไปทางขวาแล้วเดินไปทางขวาลึก
Blue team lead ถึง squad lead ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ชั้นล่างเปลี่ยน
โอเค
โฮไว้ก่อน
ขอตำแหน่งที่โล่ต้องเปิดเข้า
ตัดปืน
โล่เอ่อเตรียมเข้านะครับ
โอเคมาโล่เหมือนเดิมเราจะเข้าห้องนี้
ใครจะใช้แฟลช
มี smoke
พร้อมครับ
โอเคโทษทีโทษทีผมโทษที
ผมจะเปิดนะพร้อม
Open gas and clear
ล็อกโอเคผมเคลียร์ก่อน
คนที่ใช้แก๊สเขารู้หน้าที่อยู่อยู่แล้วคุณไม้ไม่ต้องบอก
ผม
เอาเลยเอาเอาเลยนะ
ลูกซองพยายามเดินตามโล่ไว้นะครับ
รอแก๊ส
ถ้าผม
แตกซ้ายระวังซ้ายเป็นหลัก
พร้อม
ขวาไม่เคลียร์ contact เคลื่อนที่ทางขวาละเคลื่อน
ลูกซองตามไปลูกซองตาม
ขวา Tango down
โฮไว้ก่อน
ดาวดาว
ผมเจ็บผมเจ็บ
ในห้องในห้องมี suspect หน้าประตูถือ เอ็ม สิบหก ทางซ้ายมีทางไปต่อข้างหน้ามีทางไปต่อมุมอับทางขวาไม่มีอะไรประตูไม่มี trap
เข้าเคลียร์ประตูทางซ้าย
โอเค ซี ทู ซี ทู ขอ
สวิตช์ reload
ขอไปขอไป
ซ้ายคุ้มกันหน่อย
ซี ทู ซี ทู ซี ทู โอเค
ตรงนี้เป็นห้องเอ่อทางซ้ายลึก
พร้อมรอผม
มีประตูด้านหน้า
โล่โล่รอหน้าประตูเลย
No trap ไม่พบคน
โอเคพร้อมสาม สอง หนึ่ง breaching
ขออนุญาตสวิตช์
go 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 go
โอเค shield เตรียม
ขอสวิตช์ครับคน rocket ขอสวิตช์
ไป
ได้ได้ได้
โอเคทางซ้ายโฮไว้ก่อนซ้ายโฮไว้ซ้ายโฮไว้ขวาอะไรไปขวาอะไรไปต่อ
No trap
เดี๋ยวดิ
Open clear
โล่เลยก็ได้นะผมผมให้อยู่
ซ้ายเคลียร์
ขอเคลียร์ขอเคลียร์มีประตูมีประตู
รับทราบชี้ประตูให้ได้ชี้ประตูให้ได้ชี้ประตูให้ได้
กระจกซ้ายเคลียร์กระจกขวามองไม่เห็นระยะไกล
ห้องน้ำมีตัวประกัน
Go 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 คุณให้ไปเลย
เอาเลยเอาเลย
โลโล
โอเครอตัดปืน
เอาหน้ากดตะโคก
ห้องนี้ทางขวาวันนี้ประตูนี้มี trap ทางขวามี suspect ดักประตูอยู่
เรียบร้อยตัวประกันเคลียร์
trap trap trap
trap trap
โอเคย้อนกลับไป
ที่จริงน่าจะเลี่ยงแล้วผม
Ready
Blue team นี่จาก Go lead ครับ sitrep เปลี่ยน
ซ้ายเคลียร์
รับทราบ
ขวาเคลียร์ขวาเป็นตัวปิด
Blue team ถึง squad lead เรากำลังเคลียร์
สองคนสองคนกำลังถอนกลับไป
เข้าสู่ ช่วงแรกของชั้นล่างเป็น
Ready
ทราบ
Last man พร้อม go
Rocket Man ดูข้างหน้าไปเลย
พร้อม
ถอนกลับไปใช่ไหม
ล็อก ประตูขวาไว้
ที่
โอเคโล่โล่ถึงประตูขวาเข้าไปช่วยโล่หน่อยเข้าไปช่วยโล่หน่อย
มีประตู มีทางยาวด้านหน้าผมกับประตูซ้าย
ดูไว้
การ
ปิดประตูก่อน
เช็ค
เลอซ้ายรับทราบ บานนี้มี trap กับพบ suspect ถือปืน
โอเคห้องนี้ไม่มีอะไร
เอ็ม สิบหก
ห้องนี้เคลียร์
เอ่ออยู่ทางขวาเอ่อซ้ายตันบานนี้ trap มี trap เป็นระเบิดแสง flashbang
ข้างหน้ามีทางไปต่อขวา
suspect เดินไปทาง
ขวาซ้ายไม่มีอะไร
ขวาแล้ว
ประตูไม่มี trap
ที ทู flash and clear
โอเค
มีกับดักนะ
พร้อมนะ
สวิตช์ครับล็อกเก็ต
ได้ได้ได้
เคลียร์ครับ
คุณดิวมาสลับ
suspect สิบหน้าสิบสองหน้าสิบสอง
ดาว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 
พร้อมแล้วเปิดให้โล่เลย
ดาว
Open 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 open
เอ่อมี trap ครับ
Ready
เอาเลย
หน้าสิบสองเคอยู่ครับ
ไม่มี trap
อย่าเพิ่งยืนนะ
เอาเลย go go go
Flash and clear ระวังขวาเป็นหลัก
ไม่มีแฟลช
ไม่มีแฟลช
โอเคห้องนี้เคลียร์
เคลื่อนเคลื่อน
ขวาประตูเปิด
โอ้โหโทษทีลืม
ไปขวา
ทีแบบ
สวย
ดาว
กูคิวกูคิวเข้าเคลียร์เข้าเคลียร์ทางซ้ายเข้าเคลียร์ทางซ้ายนั่น
ซ้าย มุมซ้ายตันทางนี้
ปล่อยโล่ปล่อยโล่หน้าประตู
คุณเคลียร์
คุณคุณดิวไปต่อไปเคลียร์ไหม
ห้องเคลียร์
Civilian หนึ่งคน civilian หนึ่งคน
โอเคห้องนั้นโฮไว้
ขวาทางขวาเคลียร์
เคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์ผมเอง
Trap ไลน์
โอเวอร์ผมอยู่ครับ
ระเบียงมีอะไรระเบียงมีอะไรโอเค
ไม่ trap
กด trap
เข้าสอง go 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 เข้าเลย
ทางขวาเคลียร์ระเบียงเคลียร์
trap trap มี trap ครับมี trap
Blue team lead ถึง squad lead เราเคลียร์พื้นที่ชั้นล่างคุณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเปลี่ยน
ทราบทราบทราบท
ตอนอยู่
เคลื่อนที่ต่อไป
เอ่อโอเคเคลื่อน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 
ทางซ้ายเป็นบันไดทางลง
ชิวนำเอ่อโล่โล่โล่นำเสมอให้โล่นำเสมอ
มีทางไปทางขวา
เอาโล่ออกมา
เข้าไปแล้วโฮซ้ายขวา
เข้าเคลียร์ประตูทางขวา
ขออนุญาตเช็คอีกที
ที่การเช็ค and clear
No trap ห้องนี้
ประตูมี
ซ้ายตัน
ประตูมี
ขวาลึก ไม่พบคน
โล่โล่ถอยไปก่อนโล่ถอยไปก่อนคุณดิวมาแก้ trap
รอคำสั่ง
Ready
ล็อก
แปมแปม
ผมขอเดี๋ยวผมขอ recheck ก่อนนะ มีคนถือ เอ็ม สิบหก หน้าประตู ห่างประมาณ ห้า เมตร
หน้าสิบสองเปลี่ยนรับทราบ
นั่งไว้นะ
เก็บไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้
ที ทู
โอเค
gas and clear
โอเค trap เคลียร์
ซี ทู
สวิตช์สวิตช์กับโล่เลย
ซีทูขออนุญาตโล่ขออนุญาต
คุณดิวสวิตช์ผมมาสวิตช์ผม
ซีทู
แก๊สพร้อมละ
พร้อมแล้วเปิดประตูให้เพื่อนนะพร้อม
Ready
โล่โล่เทขวาเอาเลย
สามสองหนึ่ง
Stand by
ไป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 
ขวาเคลียร์
ไม่สอง
ดาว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  suspect
ข้างล่างข้างล่างยิงข้างล่างยิงระวังข้างล่างยิงข้างล่างขึ้นมา
ซ้ายเคลียร์
เอาคนมาเติมมา
เดี๋ยวลงไป
ทางซ้าย
รอเอาไว้
คนหนึ่ง
ขวาเคลียร์
พร้อมพร้อม
ขวาเคลียร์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 ลุงเคลียร์ลุงเคลียร์
ห้องขวาออกสอง เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ปลอดภัยได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมรายงานมีประตูอีกบานหนึ่งในห้อง
มีคนอยู่ในล่างมีคนอยู่ในล่าง
เอามาลงเอามาลงเอามาลงให้ได้
เห็นเท้า
พบ civilian หน้าประตูตรงนี้เป็นห้องน้ำ
โล่มาโล่มา
ขวา
โล่มาคุณให้มาไปประตูซ้าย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 เลยประตูซ้ายไม่ใช่
รับทราบรับทราบโล่รอหน้าบันได
บิ๊กมาข้างหลังประตูนั้นผมดอละตรงนี้ตรงนี้ไปไป
เดี๋ยว
มีช็อตไฟช็อตไฟช็อตไฟชั้นล่าง
มาจากข้างหลังมาจากข้างล่าง
โอเคที่เหลือมา stack เข้าตรงนี้ระวังข้างหลังระวังไว้คุณดิวคุณดิวระวังข้างหลังไว้เดี๋ยวเช็คอีกที
พลเรือนเรียบร้อยแล้ว
เข้าไปทางซ้ายนะถือ smoke ในห้องมีคน ซี ทู ซี ทู ขอ ซี ทู
เดี๋ยวผมจะให้พี่อาร์ตเข้าไปเซตตรงนั้นให้
โอ้โหห้องนี้เป็นห้องกว้างนะเป็นเอ่อห้องยิม
เข้าไปทางเข้าไปให้โลเข้าไป
มี ซ้ายตัน suspect เล็งปืนมาหน้าประตู
โลโลขยับนิดนึงโลขยับนิดนึง
ทางขวา มี suspect สองคนถือปืนทางขวา no trap
พร้อมแล้วบิช
no trap
ขอหนึ่งคนหลัง
โกโกโก
ผมนั่งให้
ไปเข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวดิ
ซี ทู
ได้ได้ไปได้ไปก่อนได้ไปก่อนข้างหลังใช่คุณดิวเข้ามา
เดี๋ยวผมจะโรย ซี ทู กลับไปก่อน ซี ทู มา
ระวังระวังช่วงบันไดไว้คุณดิวอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละคุณดิวดูดูระวังระวังบันไดไว้อย่าอย่าให้ใครขึ้นมานอกจากทีมเรา
สามสองหนึ่ง
เคลื่อน
Tango down หนึ่ง
รับทราบ room clear
ขวาแทงโก้
เคลียร์
โอเคถอยกลับมาเลยถอยกลับมาเลยถอยมาออกทางเดิมเลย
ทางซ้ายเคลียร์หมด
โลถอยกลับมา
ขออนุญาตถอย stand by บันไดเป็น
ออกรอตรงบันได
เอ่อคุณกำลังเอ่อ
ไปเลย
stand stand ก่อน stand ก่อนรอคอ
Blue team blue team lead ถึง squad lead ตอนนี้เราถึงจุดนัดพบแล้วเปลี่ยน
ห้องเคลียร์
รอลงชั้นล่าง
แจ้งจาก red team เอ่อแจ้งจาก gold team ถึง blue team ครับ ตอนนี้ red team ก็ถึงจุดที่นัดหมายกันไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะทำการออกทางหาหาเส้นทางลงไปชั้นล่างเพื่อเคลียร์
ประมาณหนึ่งคน
ห้องโถงใหญ่ให้ครับ
รับทราบแล้วเปลี่ยนตอนนี้เราประจำอยู่ตรงบันไดพร้อมลงแล้ว
โอเคทุก คนเช็คกระสุน
เอาละทุกคนในหน่วย ammo check ทุกคนในหน่วย ammo check
ครึ่งแม็ก
พร้อม
ชิวน
กระสุนครบ
โอเคพร้อม
ครบครับผมพร้อมพร้อม
ำเคลื่อนที่ช้า
ติดอาวุธติดอาวุธ
เอ่อชิว stand by เช็คมุมขวา
มีทางขวา มีทางขวา
เก็บได้ไหมเก็บแล้วเก็บได้เก็บเลย
มุมขวาเคลียร์
รับทราบ
last man
กำลังหามุม
บอกมันลงก่อนนะบอกให้มันลงก่อน
หลังอะ
ชิวมองมองไปทางซ้ายแล้วระวังซ้ายไปหลัง
ยิงได้ไหมอนุมัติไหม
เดี๋ยว
ลองลองกดลองลองกดลองกดให้มันลงก่อน
ทางขวา
ขวาไกลยังไม่เห็นซ้ายเคลียร์
เอาเลยสวย
เคลียร์
เคลียร์ไหมเปลี่ยน
เคลียร์ room เคลียร์
เคลียร์ไหม
ห้องเคลียร์
ไม่ดาวไม่ดาว
Low light deploy ไม่เลิกกัน
ผมเห็นหลัง
ก็มี friendly หน้าประตู friendly หน้าประตู
Blue team lead ถึงถึง squad lead เรากำลังเคลียร์อ่า
เดี๋ยวเรา
ถืออาวุธหนักอยู่เปลี่ยน
ยิงไม่ได้
เดี๋ยว
โอเคไม่เป็นไร
เอ่อพี่อาร์ตอ่าเพื่อนอยู่ข้างหน้าประตูใช่ไหม
ใช่
เรา
ใช่ใช่สองคน
เดี๋ยว เราเราจะต้องถอน
ยูยูพยายามอย่าเปิดไฟฉายบ่อยนะปิดปิดปิด
เราสามารถเราสามารถอ้อมไปตีฆ่าเสร็จไปด้วยลงข้างล่าง
ได้ได้ไปเลยนำไปเลย red blue blue hold position ตรงนั้นไว้จนกว่าจะมีคำสั่งต่อไป
รับทราบโฮไว้อยู่
ชิวนำให้ชิวนำเพื่อน
โล่น ไป
ลองไปยิงฝั่งผมอาจจะโดนอยู่
ขวา ขวาถูกต้องขอ navigate ครับออกทางไหน
ไปทางซ้าย
Last man ออก
Get on the ground now. Get down. I want to see hands. Hands up. Do it now.
สอง
ซ้าย
Blue team sitrep ด้วยปะทะหนักใช่ไหม
เอ่อมีการยิงปะทะขึ้นมานิดหน่อยครับ เราจัดการไปแล้วสองคน
ขวาเคลียร์
ทีมยังปลอดภัย
อยู่ในที่ตั้งเอาไว้ก่อนอยู่ในที่ตั้งไว้ก่อน
รับทราบเราโฮไว้อยู่
ตรงบันไดมีพลเรือน
Blue team ถึง squad lead เราพยายามเคลียร์ด้านล่างให้ปลอดภัยอยู่เปลี่ยน
ไปที่ standby ก่อน
ทราบทราบทราบ
ในการแตกหนัก เคลื่อน
ซ้ายเปิดโล่งประตูปิด
ตอนนี้ห้องโถงเท่าที่มุมที่เราเห็น
ซ้ายสี่สิบ
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเคลียร์แล้ว
ห้า ประตูปิด
พลเรือนอยู่ตรงบันไดนะ
รับทราบ
โอเคเช็คประตูทางซ้าย
เอ่อเป็นใส่ doorway ไว้เดี๋ยว
มี doorway
recheck รอบนึง
มี trap บานนี้ แต่เชือกน่าจะตัดแล้ว มี trap เชือกตัดแล้วไม่ไม่ไม่พบคนขวาขวาลึก
รีใหม่อีกรอบนึงเช็คอีกรอบนึง
เขาเปลี่ยนที่อยู่หน้าบันไดแทน
งั้นเอาใหม่ก่อน
โอเค
เอ่อมีทางขวาลึกประตูปิดกับด้านหน้ามีทางไปอีก พบศพทางขวา no no trap เชือกมี trap แหละแต่ว่าน่าจะกู้แล้ว
ครับ
พร้อม
เช็ค and clear
เดี๋ยวดิ
Blue team lead ถึง squad lead อยากทราบพื้นที่ของคุณที่อยู่ตอนนี้เปลี่ยน
เราอยู่ข้างหลังท่านกำลังเคลื่อนที่ตามเส้นทางที่ท่านเคยเคลียร์
รับทราบ
ตอนนี้เรากำลังกำลังหาเส้นทางที่จะเข้าไป
มาได้
อ้อมอยู่
มาได้
รับทราบ
ทางนี้เพื่อนเราเข้ามาแล้ว
จาก blue team
เพื่อนเราเข้ามาแล้ววาง chem light ไว้
โอเคเราจะเข้าทางนี้
สวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ recheck ก่อน มีทางไปทางซ้ายลึกขวาก็ลึก ผม
คุณโนต
มองไม่เห็นใครเลย ไม่เจอคน
ที่ออกไปด้านล่างไม่น่าจะมีนะครับ ดูจาก
อ่า
ที่ผมเห็นแล้วเหมือนเป็นพื้นที่ปิดครับ
โอเครับทราบไม่ก็คือตอนนี้ถ้าเกิดเราลงไปจุดบันไดนะทางขวาจะมีจะมีห้องอาหารอยู่
คนไม่ได้ยึดอาวุธนะ
นั่นแหละปลอดนั่นแหละไม่ปลอดภัย
ภาพอะไรไงนะชุดนี้
ตรงนี้น่าจะเป็นทางเดิมนะ ทางที่
เรารอคำสั่งจาก squad lead
มีศพหน้าประตู
เรารี
จะมี
re-clearing อีกรอบนึงเคลียร์ให้ทีม blue
มีทางไปทางซ้ายทางกับทางไปข้างทางข้างอะไรวะเนี่ย
ตรงนี้
หลังเคลียร์
Blue team lead ถึง squad lead ตอนนี้เราคิดว่าห้องโถงข้างด้านล่างเราค่อนข้างเคลียร์แล้ว
เอาย่าให้ลมแก๊สแล้วลงไปก่อน
รับทราบกำลังจะลงแก๊ส
ใส่ต้องไล่ก่อนทำไม
นี่ไง
ซ้ายเคลียร์
เอ่อ blue team ใครมีแก๊สไหม
เคลียร์
ต้องเคลียร์โอเคลงมาได้ลงมาได้
มีครับผมมี
ออกแล้ว
ออน
โอเค
โอเค
ลงแก๊สข้างล่างเลยลงแก๊สลงข้างล่าง
แจ้งแจ้ง blue team ครับ นี่จาก Gold Lead นะ ตอนนี้เรากำลังเข้าชั้นล่างสุดจากทางด้านหน้าทางด้านหน้า
รับทราบจาก blue team เรากำลังลมแก๊สเปลี่ยน
เขาลงแก๊สห้องนั้นแล้วนะ
โอ้โหอธิบายยาก
โอเคพร้อมหลังพร้อมลงลง
มี ประตูเปิดทางซ้ายกับทางลึกทางยาว
ช้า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 ระวังโทษทางขวาไว้ระวังทางขวาไว้
บานหน้า
โล่ระวังทางขวา
ขอขอขอ
มีทางยาวซ้าย
รับทราบรับทราบรับทราบกำลังลงแก๊ส
มีทางยาวซ้ายขวาตันตรงนี้ no trap ไม่มีคน
ไปไปไป go go โฮโล่โล่โฮขวาไว้
โลเลยดิ
ไปจริงทรี
โฟกัสซ้ายเลย
Hands up, do it now.
ขวาซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์ลุง
เคลียร์เคลียร์
ตันแล้วใช่ไหม
ขวามีซัส
ฝั่งนั้น
เคลียร์เคลียร์
ห้องถัดไป
เสียชีวิตสอง
รับทราบเรากำลังเคลียร์พื้นที่อยู่
เพื่อนยังไม่ได้เคลียร์ห้องนี้นะ
recheck recheck ตรงนี้ no trap มี
กระจกขวามือ
ทางไปทางซ้ายประตูเปิดกับขวายาว อาจจะเสี่ยงหน่อย
ชิวนำ
คุณดิวคุณดิวคุณดิวไป
three two
ไปไปนำไปเราจะเคลียร์เราเคลียร์ secure พื้นที่เราเรียกตรงนี้ดูพยายามดูนอกหน้าต่างมีอะไรไหม
ประตูเปิดซ้าย
ข้างนอก suspect ข้างนอก suspect ข้างนอก
ไม่เห็นผมไม่เห็น
โอเคเคลียร์ทางขวาไปตำแหน่งชิวไปเลยไปตำแหน่งชิวทางขวา
ไปไปตำแหน่งชิล
ข้างหน้าผมข้างหน้าผมข้างหน้าผมเลย
ถอยถอย
ตรงนี้เป็นห้อง
ถอยก่อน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 ถอยมาถอยมาถอยมาถอยก่อน
ทางซ้ายมีทางไปเป็นประตูปิด มุมทางข้างหน้าก็มีทางไป
ถอยถอย cover ไว้
ยาว ขวาอับ ผมมองไม่เห็น
blue team blue team lead ถึง squad lead ขอย้ำพื้นที่รอบข้างนอกอาคารไม่ปลอดภัยขอย้ำ
ไม่มีคน
จริง three two one
เดี๋ยวดิ
ทราบทราบทราบ
ซ้ายเคลียร์ขวา
red team ได้ยินข้อมูลแล้วนะ
ขวาโอ้ขวาแทงโก้ขวาแทงโก้
เอาไปขวา
โอเค blue team เราโฮไว้ก่อน
กันกระสุนหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้ย
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
มันมันไปทางโล่ มันไปทางโล่ระวัง
โลออน
Tango down Tango down
เคลียร์เคลียร์
เมื่อกี้ใครว่าไงนะ
ห้ามออกไปอย่าเพิ่งออกไป
ready ready
ผมได้ยินเสียงเปิดประตูครับ
เคลียร์
รับทราบตรงไหน
น่าจะเป็นด้านหน้าฝั่งซ้าย
โอเค
suspect ถือลูกซองนอกนอก
อาจจะเป็นอาจจะเป็น friendly ที่
นอกอาคาร
ชิวเคลื่อน
เก็บได้ไหม
เป็นคนเดียวกับที่
ซัดเลย
ซ้ายเปิดแทงโก้ซ้ายเปิดแทงโก้สี่สิบห้าเก้าสิบ
stand stand
ซัดเลย
stand
friendly friendly
Tango down
ด้านนอกนะ friendly ด้านนอกนะ
ผมเราไปทางขวาผมเราไปทางขวาขอออนมีหนึ่งคน
โอเคโอเค
ซ้ายเก้าสิบเคลียร์
โอเคไม่เป็นไร
ตามอยู่
ขวาเคลียร์
เอ่อทีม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 นั้นทีมนั้นเขาเขาเคลียร์แล้วเราโฮไว้เลยเราโฮรอเลย
เอาเอาชิวออกได้เลยครับ
เอามีบันไดอีกนี่หว่า
ชิวมันไว้เคลียร์พื้นที่แคบ
เอ่อจาก blue team lead เราเห็นเราเห็นคุณแล้วทีม red เราเห็นคุณแล้วเราโฮโยโยอยู่ตรงห้องโถงอ่าข้างในอาคารเปลี่ยนโฮรอคุณอยู่
ทราบทราบทราบขอให้ท่านเอ่อ re เคลียร์ไอเคลียร์ห้องข้างในให้หมดแล้วออกมา regroup ข้างด้านนอก
รับทราบจาก blue team
เอ่อ
เข้า
เราจะ
ดีแล้วนะ
stand by เราจะไปด้วยกันละ
เอ่อคุณกาวิตี้เวเวลาเป็นโล่ยิ
ลงซ้ายลงขวาไว้
เฉยๆนะเมื่อกี้ผมเหมือนเห็นคุณอาร์ตเกือบยิงโดนหัวคุณ
ไปไปไปออกฮุกไป
อ๋อผม
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามีระวัง
จังหวะผมนั่งพอดี
โอเค
ใช่ตอนปะทะกันผมเห็นคุณซิกแซกไง
ทางซ้ายโฮไว้คุณดิวกับคุณยูโฮทางซ้ายไว้ทางนี้ผมจะเคลียร์เองโอเคโล่พร้อมแล้วเข้าเลย
มีประตูเปิดนะด้านใน
red team เอ ซี อี เช็ค
เอเช็ค
Deploying chem
โอเคโฮไว้ก่อนนะ
โอเคกระสุนเคลียร์
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ห้องนี้มี
report เลย report กวิท
มี civilian หนึ่งคนในห้องน้ำ
รายงาน
สิบสองเคลียร์ครับ
โล่ โล่มา
ไม่ใช่ เอ ซี เช็คกระสุนสภาพบาดเจ็บไหมพร้อมรบไหม
กันไป ผมจะเคลียร์ผมจะรอห้องนี้
ขวาขวาเจ็บครับเกาะหาย
ทราบ
แขนขวาเจ็บ
พร้อมครับ
เกาะหายกระสุนโอเค
rocket report
ผมอันนี้น่าจะไม่บาดเจ็บนะ
ก็ทำให้บาดเจ็บอะไรก็ออก green เลย
อ่า
พร้อมแล้ว take เลย
magazine สาม mag พร้อมลง
เออคุณครับที่ standby ก่อน
เคลียร์เลย
stand by stand by stand by
เมื่อกี้ผมเอาดาวคนคนละฝั่งใช่ไหม
รอ
ตรงนี้มันลงไปไหนเนี่ยผมไม่เคยมา
ไม่น่าคิดว่าผมว่าน่าจะ
go
ทีมเราต้องลงแล้วล่ะ
ใครมีข้อมูล
ไปไป
ลงเลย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 
อ่ะ
blue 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 นี่จาก red team นะครับเอ้ยยิ่งจาก gold lead นะเราจะลงชั้นลงไปอีก step หนึ่งจากชั้นนี้นะ
รับทราบรับทราบจาก blue team เรากำลังเคลียร์ห้องโถงตรงนี้อยู่
blue เมื่อท่านท่านเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วก่อนลงรายงานรายงานเรื่องกระสุนกับกับสถานะความพร้อมของทีมท่านด้วย
รับทราบโอเคห้องนี้ห้องนี้ทางขวาประตูประตูเปิดนะทางขวาประตูเปิด
เล็งปืนมาหน้าประตู
ทางซ้ายมุมอับค่อนข้างเยอะ
มันรอเราเข้า
หน้าสิบสองถูกต้อง
มีหนึ่งคนมีคนเดียว no trap
ลองทางขวาไว้ทางขวาเมื่อกี้ผมเหมือนผมเห็น suspect
ข้างหน้ามีทางไปซ้ายตันขวาลึก
ขออนุญาตเช็คอีกทีขออนุญาตเช็คอีกที
เออเตรียมเซตซีทูรอไว้เลยเซตซีทูรอไว้
ลูกซองสับที่กับผมไหมมาอยู่
ใครมีซีทู
ผม
ผมผม
อ่าคุณเลย
เปิดเปิดปกติแล้วแฟดไปทางซ้ายแฟดไปทางซ้าย
รอคำสั่ง
มาผมแฟดเองผมแฟดเอง
พร้อมละ
พร้อมเปิดเลย
เดี๋ยวดิ
เอาเลย
รอรอโอเคไม่เป็นไรขอ smoke ดีกว่าลูกหนึ่งลูกหนึ่งรอรอ
ขวาเคลียร์สิบสอง
ทางซ้ายเคลียร์ทางซ้ายเคลียร์
เคลียร์เคลียร์
พร้อม go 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 ลองทางขวาไว้ไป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 
ขวาเซต
มิลเลอร์
ไปขวาโฮก่อน
พบบุคคลต้องสงสัยอยู่ด้านในมันกำลังลังเลอยู่อะผมไม่เห็นว่าเขามีอาวุธไหมแต่เหมือนจะมีปืนตกตกอยู่ที่เขาอะ no trap ขวาตัน
red team เขาเคลียร์แล้ว
ซ้ายตันแต่มีทางไปข้างหน้ายาวเอ้ยมีประตูเปิดทางขวา
สวิตผมสวิตผมมาสวิตผม
แต่พบแค่คนคนเดียว
ไปไปไป
ด้านในทางซ้ายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีสองคนมีสองคนด้านในทางซ้ายกับขวา
โล่โล่ลูกซองพร้อมแล้ว take เลย
ประตูทางขวาทางแรกมีประตูเปิด no trap พบ suspect สองคนต้องโยน flash flashbang เข้าไปลึกๆ
บันได
ผมไว้ก่อนผมไว้ก่อน
ประตูเปิดทางเดิน
ลมลมแก๊สลมแก๊ส
เออแก๊สแก๊ส
squad lead
แล้วลมแก๊ส
squad lead จากนี่จาก blue team อ่าประตูที่แตกหักผ่ามีกันมีในเบสนี่ฝีมือผู้คุณถูกไหม
ถูกต้องถูกต้องเราเคลียร์พื้นที่ด้านนอกแล้ว
โอเคเปิดให้ได้
เรารับทราบเรากำลังจะ rechecking ของพวกคุณอีกที
ขอย้ำให้ใส่ให้ใช้ ซี ทู
ซี ทู หมด
เนี่ย
ผมมี
โอเคออกคู่ซ้ายขวาพร้อมแล้ว
ไม่เป็นไรคุณอาร์ต
กลางประตูเลยครับพี่
ผมเซตซี ทู ซี ทู สองลูกนะ
ไป
มันใส่กลางประตูได้ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ฮะมันใส่สองลูกได้
นิดนึงครับ
นะ
ไปไปไป
โอเค
โลไป
ถ้าไม่ได้ก็ให้คนมา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ซี ทู สองลูกเซต
โอเคเคลียร์
เคลียร์เคลียร์
โลดเลยดิ
บันได
โอเคสามสองหนึ่ง
บันไดบันไดบันไดเลยบันไดเลย
go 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 go
สิบสองสิบสองซ้ายซ้าย
โลพร้อมหลังพร้อม
ชาลี
ไปขึ้นไป
ขวาลุ่มเปิด
ช้าๆใจเย็นช้าๆโล่โล่รอใจเย็นเพื่อนไม่ทันเพื่อนไม่ทัน
room ในเคลียร์ปิดประตูประตูปิด room เคลียร์
จะวกกลับไปขึ้นชั้นเราเมื่อกี้ถูกไหม
cover อยู่
มี chem light ครับหน้าเพื่อนน่าจะเคลียร์มาแล้ว
โอเคขอกลับมาขอกลับมาเราขอกลับไปห้องเดิมที่เดิม
ฝั่งนี้มีประตูหนึ่งบานครับ
ขอกลับมา
รับทราบ
เอ่อ blue team lead ถึง squad lead เรา rechecking ของพวกคุณเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างเคลียร์
ตัดปืนตัดปืน
เรากำลังกลับไป regroup กับคุณ
ทีมของท่านลงมาเลย
รับทราบ ไป
ตรงนี้
กลับที่เดิมหลังพร้อม
ขวาตันเอ่อมีทางไปทางซ้ายยาว มีของวางตรงกลางห้องผมมองไม่เห็น
อยู่ไป
ไม่รู้ว่ามีใครอยู่
เคลียร์ละเคลียร์ละไป
อยู่หรือเปล่า no trap ขวาตัน แต่มีทางไปทางซ้าย
Bravo team แก้ไข Blue team ขอขอข้อมูล เอ ซี อี เช็ค
ทุกคนโฮทุกคนโฮ
แถบเคลียร์ถูกต้อง
blue team ครับ
เอ่อจากจาก blue team lead ตอนนี้พื้นที่ที่พวกคุณเคลียร์มาเรา rechecking แล้วตอนนี้พื้นที่ทั้งหมดทั้งสองชั้นเคลียร์เรากำลังกลับไป regroup
ขอทราบขอทราบสถานะการพร้อมปฏิบัติการของทีม Blue ครับ
เอ่อตอนนี้แก๊สเราหมด แต่ว่ายังมีเหลืออยู่ประมาณ สองถึงสาม ลูก ซี ทู ยังเหลืออยู่
กระสุนและผู้บาดเจ็บ
อ่าผู้บาดเจ็บไม่มีกระสุนเราพร้อมยังพร้อมอยู่
ทราบ
โล่โล่โล่ยังปลอดภัยดีโล่ยังไม่แตก
ทราบ
เรากำลังกลับไป regroup กับคุณเปลี่ยน
Red team ปฏิบัติหน้าที่ต่อ
พร้อมแล้ว go
นั่นอยู่
รอคำสั่ง
มีการเคลียร์แล้วใช่ไหม
ใช่มีแต่ recheck ใหม่ ขวาตันซ้ายเป็นทางยาวลึกตรงกลางห้องมีของบังเอ่อ
ตรงนี้ตรงนี้เพื่อนเราเคลียร์แล้ว
ผมไม่เจอคน
เปิดแล้วไปทางซ้าย
Police, hands up.
Go
รอคำสั่ง
Open and clear
ไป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 
คิวน
โลนำโลน
ซ้ายเคลียร์อ่าสิบสองสิบสองไกลชาลี
ำสิบสองนาฬิกามีคนมีคนมีคน
ยิงโดนยิง
กลับมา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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้โล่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 ทางนี้
อ๋อทำไมคุณไม่ไปช่วยยิงเสริมเมื่อกี้
ไม่ไม่ผมกลัวเพื่อนด้านหลังยิงอ่ะมีคนคุณอาร์ตยิงมาผม
ผมไม่ยิงผมไม่ได้ยิง
ผมผมเสียวไงผมเสียว
โอเค
ตายแล้ว
เดี๋ยวคุณดิวตามหลัง
ซิเลียนดาว
ช้าช้าช้าโล่โล่ช้าหน่อยเพื่อนไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค last man มาละ go
เออภารกิจสำเร็จแล้วรอถอนตัว
เช็คให้หมด
เออตรงนี้เป็นทางมีเป็นทางออกไปข้างนอก ขวาตันเอ้ยเดี๋ยวขวามุมอับซ้ายลึกมีบันไดขึ้นไปชั้นสอง
โอเคฝั่งนั้นเอ่อเข้าเคลียร์สามคนเลยฝั่งนี้จะเข้าเคลียร์สามคน
ดูก่อน no trap no trap no trap
พร้อม
Blue team lead ถึง squad lead เรากำลังตามหลังคุณไป
โลไปไปไป
ทราบ
ซ้ายเคลียร์สองเคลียร์
ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
อีก
ซ้าย
No trap เปิดโอเค
ขอคำสั่งต่อ
ห้องเดิมโอเค friendly
โอเคเราเจอพวกคุณแล้ว
Blue
Red team Red team นี่ blue team
เจ็บครับเจ็บ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสร็จแล้ว
โอเค
โอเค
อ่าโอเค mission complete page up เลยครับ เดี๋ยว เอ อาร์ กันสักนิด
รับทราบ
เฮ้ยนั่นบ้าน